เมนูตามฤดูกาล นี่ อีกตัวหนึ่งจ้ะ อืม อืม สวัสดีจ้าพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องเมื่อนี้จะพาพี่น้องมากินต้มอึ่งจ้า ได้กินอึ่งน้ำข้าวเจ้าแล้ว กับข้าวเหนียวจ้าพี่น้อง ต้มใส่น้ำมะขาม ต้มใส่ใบมะขามอ่อนเนาะ กับแจ่วพริกผงเนี่ย นี่จ้ะ เอาใส่จานเดียวกันเลย อุ้ยพี่น้อง ไข่ทุกตัวว่าสันเด นี่จ้ะ เห็นป่ะจ้ะ มาเด้อจ้ะอึ่งจังหวัดสระแก้ว
ฝนตกเพิ่นไปเอามา
ฝนตกเพิ่นไปเอามาจ้ะก็เลยฝากเพิ่นซื้อ นี่จ้ะ แซ่บ มัน แซ่บ ปีละเทือนะจ๊ะ สะอ่อนอึ้งเขาสะอ่อนไข่เขา ตัวน้อยๆก็มีไข่ ไข่เต็มท้องอยู่เนาะ ทุกคน มันแซ่บ จมใส่อัน ใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ แบบใส่พริกจังหน่อยจ้ะพริกอัน บุบบุบใส่ แบบมะขามอ่อนแล้วก็ ใส่มะขามเปียกนิดนึง แซ่บแซ่บพี่น้อง กระดูกอะยำได้เบิดเลย นี่จ้ะ ไข่ อืม สับ อยากกินโดนแล้วจ้ะแต่ว่า พี่รู้จักเขาเจ้ากับบ้านก็เลยฝากคอนเสิร์ต เหมือนฝนมันตกมันบ่
อือฮึ แม่เพิ่นโทรบอก
อืม ก็เลยได้กิน อืม อืม ตัวใหญ่ๆด้วยพี่น้อง ต้มไปเปื่อย อืม กระดูกตัวนี้แข็ง อืม ปื๊ดพี่น้องมึงดู นี่จ้ะ ไข่ โอ้ อืม อืม อีกตัวหนึ่งจ้ะ กินได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องกินได้บ่หลายดอกเนาะ เมนูตามฤดูกาล นี่ อีกตัวหนึ่งจ้ะ อืม อืม รสน้ำโกโก้ กับแก้วอ่ะ ส่วนมากนะจ๊ะ เขาเจ้าจะเฮ็ดกินน้ำแก้วอันเนี้ยแก้วพริกผง พริกผงผงชูรสน้ำปลา หมักนาว อืมแซ่บไปหน่อย ไข่ทุกตัวอีหลีจ้ะคือจังเพิ่นว่าอีหลี แซ่บ เอาละจ้ะเนาะกินได้แค่นี้ละพี่น้องสามสี่ตัว มีแต่ตัวไข่ๆจ้ะแซ่บสมกับพระเจ้าว่ามันแซ่บมัน มีปีละเทื่อเนาะจ้ะเนาะ ก็เอาอาหารตามฤดูกาลมาฝากพี่น้องนะจ้ะเนาะถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้ะเนาะไปละจ้า